Honda Acty ปี 2026 ยังคงสืบสานตำนานของรถ K-Truck อันเป็นเอกลักษณ์ของ Honda โดยผสานความคล่องตัวขนาดกระทัดรัดเข้ากับการปรับปรุงสมัยใหม่ที่ทำให้รถรุ่นนี้น่าสนใจสำหรับผู้ขับขี่ในเมือง เจ้าของธุรกิจขนาดเล็กและผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ที่หลงใหลในรถ Japanese Domestic Market รุ่นล่าสุดนี้ Acty ยังคงมุ่งเน้นที่ความประหยัดความทนทานและความอเนกประสงค์พร้อมทั้งเพิ่มรายละเอียดเล็กน้อยที่ช่วยยกระดับความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและการใช้งานในชีวิตประจำวันรีวิวของรุ่นปี 2026 ระบุว่า Honda ยังคงยึดมั่นในปรัชญาดั้งเดิมของ Acty ขณะเดียวกันก็ปรับให้สอดคล้องกับความคาดหวังในปัจจุบันอย่างระมัดระวัง ภายใต้ฝากระโปรง Honda Acty ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กที่ออกแบบมาให้เป็นไปตามข้อกำหนดของรถ K โดยทั่วไปจะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบแบบไม่มีระบบอัดอากาศ เครื่องยนต์นี้เน้นความประหยัดน้ำมันและความทนทานมากกว่าพละกำลัง ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานระยะสั้น งานส่งของและการบรรทุกน้ำหนักเบา Acty มาพร้อมตัวเลือกเกียร์ธรรมดาสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการควบคุมด้วยตนเอง หรือเกียร์อัตโนมัติเพื่อความสะดวกในการขับขี่ในสภาพการจราจรติดขัด ผู้รีวิวมักชื่นชมความนุ่มนวลของระบบส่งกำลังและอัตราเร่งที่ตอบสนองได้ดีเกินคาดเมื่อเทียบกับขนาดและกำลังของรถ ในด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง Honda Acty ปี 2026 ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยโครงสร้างน้ำหนักเบาและการจูนเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ได้อัตราการประหยัดน้ำมันที่น่าประทับใจ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการใช้งานสำหรับผู้ที่ต้องพึ่งพารถคันนี้ในทุกวัน ประเด็นนี้เป็นจุดขายสำคัญในรีวิว โดยเฉพาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กและบุคคลทั่วไปที่มองหารถอเนกประสงค์ที่คุ้มค่า ขนาดตัวถังที่กระทัดรัดยังช่วยให้รถมีความคล่องตัวสูง สามารถวิ่งผ่านถนนแคบและจอดในพื้นที่จำกัดได้อย่างง่ายดาย การออกแบบภายนอกของ Acty ปี 2026 ยังคงรักษาทรงกล่องแบบคลาสสิกของรถ K-Truck ไว้ แต่เพิ่มรายละเอียดใหม่ที่ทำให้ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบปรับปรุงใหม่กระจังหน้าที่เปลี่ยนรายละเอียด และการปรับแต่งด้านอากาศพลศาสตร์เล็กน้อย ช่วยให้รถดูร่วมสมัยโดยไม่สูญเสียเสน่ห์เชิงใช้งาน กระบะท้ายยังคงเน้นการใช้งานเป็นหลัก โดยมีพื้นที่บรรทุกที่เพียงพอเมื่อเทียบกับขนาดตัวรถ รีวิวจำนวนมากกล่าวถึงความสะดวกในการขนถ่ายของ ทำให้เหมาะสำหรับงานก่อสร้างงานภูมิทัศน์งานเกษตรและการส่งของในเมือง ภายในห้องโดยสาร Honda Acty ปี 2026 ให้ความสำคัญกับความเรียบง่ายและการใช้งานจริง แผงคอนโซลออกแบบให้เข้าใจง่ายปุ่มควบคุมมีการจัดวางชัดเจนและใช้วัสดุที่ทนทานต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน แม้จะไม่ได้เน้นความหรูหราแต่ Honda ได้ปรับปรุงความสบายของเบาะการเก็บเสียงและการยศาสตร์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ผู้ขับขี่ชื่นชอบท่านั่งที่ตรง ทัศนวิสัยที่ดีและตำแหน่งสวิตช์ที่ใช้งานง่าย ซึ่งช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างผ่อนคลาย ในด้านอุปกรณ์อำนวยความสะดวก Acty ปี 2026 มาพร้อมฟีเจอร์สมัยใหม่ที่จำเป็นโดยไม่เพิ่มความซับซ้อนเกินไป ขึ้นอยู่กับระดับรุ่นอาจมีระบบปรับอากาศกระจกไฟฟ้าระบบกุญแจอัจฉริยะและระบบอินโฟเทนเมนต์พื้นฐานที่รองรับบลูทูธด้านความปลอดภัยก็ได้รับการยกระดับเช่นกัน โดยมีตัวเลือกอย่างระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ระบบควบคุมเสถียรภาพ และเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานในเมือง รีวิวมักระบุว่าการอัปเดตเหล่านี้ทำให้ Acty ให้ความรู้สึกปลอดภัยและใช้งานง่ายกว่ารุ่นเก่า ในมุมมององค์การขับขี่ Honda Acty ปี 2026 ให้ประสบการณ์ที่สมดุลและคาดเดาได้ ระบบกันสะเทือนถูกปรับให้รองรับการบรรทุกน้ำหนักเบาได้อย่างสบาย ขณะเดียวกันก็ยังคงความมั่นคงเมื่อบรรทุกเต็มพิกัด พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาและแม่นยำ ทำให้ขับขี่ในพื้นที่แออัดได้ง่าย แม้จะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความเร็วสูง แต่ Acty ก็ให้ความมั่นใจในความเร็วระดับเมืองและชานเมือง ซึ่งเป็นสภาพการใช้งานหลักของรถรุ่นนี้ โดยรวมแล้วรีวิวของ Honda Acty ปี 2026 เป็นไปในทิศทางบวกโดยเน้นที่ความใช้งานได้จริงความประหยัดและเสน่ห์เฉพาะตัวรถคันนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อความเร็วหรือความหรูหรา แต่ถูกออกแบบมาเพื่อมอบสมรรถนะที่เชื่อถือได้ในแพ็กเกจขนาดกระทัดรัดและคุ้มค่าสำหรับแฟนรถ JDM Acty ถือเป็นการผสมผสานระหว่างเอกลักษณ์และการใช้งานที่หาได้ยากในรถกระบะขนาดใหญ่ หากคุณชื่นชอบการเรียนรู้เกี่ยวกับรถ Japanese Domestic Market อย่าง Honda Acty ปี 2026 อย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการกดปุ่มติดตามและสมัครรับข้อมูลจาก JDM AUTOS การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสามารถนำเสนอรีวิว สเปคและการวิเคราะห์ฟีเจอร์ของรถรุ่นพิเศษต่างๆ มาให้คุณได้อย่างต่อเนื่องประเด็นด้านการเป็นเจ้าของ Honda Acty ปี 2026 ก็เป็นอีกหัวข้อที่ถูกพูดถึงบ่อยในการรีวิว การบำรุงรักษาโดยทั่วไปทำได้ไม่ยุ่งยาก เนื่องจากชื่อเสียงด้านความทนทานของ Honda และความเรียบง่ายของแพลตฟอร์ม K-Truck อะไหล่ยังคงหาได้ง่ายผ่านผู้นำเข้าและผู้จำหน่ายเฉพาะทาง โดยเฉพาะในกลุ่มชุมชน JDM ทั่วโลกค่าใช้จ่ายด้านประกันและการจดทะเบียนมักต่ำกว่ารถกระบะขนาดใหญ่ เพิ่มความน่าสนใจให้กับรถรุ่นนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการแต่งรถ Acty ยังเปิดโอกาสให้ปรับแต่งได้หลากหลาย ทั้งด้านการใช้งานและรูปลักษณ์ ช่วยให้เจ้าของสามารถปรับรถให้เหมาะกับความต้องการส่วนตัวหรือธุรกิจโดยไม่สูญเสียความสามารถหลักด้านการใช้งาน โดยรวมแล้ว Acty ปี 2026 พิสูจน์ให้เห็นว่ารถกระบะขนาดเล็กก็สามารถมอบคุณค่าที่สูง ความทนทานในระยะยาวและความสนุกในการใช้งานในชีวิตประจำวันสำหรับผู้ขับขี่ทั่วโลกที่ให้ความสำคัญกับการออกแบบที่ชาญฉลาดและความประหยัดในวันนี้และปัจจุบัน